มันมีความประหลาดอย่างหนึ่งเพราะว่าผมเห็นภาพเขายืนสะพายกีตาร์คุณเล่นดนตรีได้ไหม
เล่นได้ครับ
คุณเล่นอะไร ผมเห็นการโจมตีเรื่องของการเงิน และผมเห็นคุณวิงวอนร้องทูลเพื่อให้คุณถูกปลดล็อกในเรื่องของการเงิน ตอนที่ผมมองแม่เนี่ย ผมเห็นคนเข้าเฝือก และผมก็ถามพระเจ้าว่าไอ้ภาพเข้าเฝือกที่แขนมันคืออะไร พระเจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุและความตาย คุณปู่คุณแม่มีทำอะไรเกี่ยวกับ วิญญาณไหมครับ ตอนนี้ผมนมัสการอยู่บนเวที ผมจ้องมองลงไปเห็นเด็กคนนี้ แต่พอผมมองเขา มันมีความประหลาดอย่างหนึ่งเพราะว่าผมเห็นภาพเขายืนสะพายกีตาร์ และก็เหมือนกับเขาก็ยืนเล่นดนตรี พระเจ้าบอกให้ผมเรียกเขาขึ้นมา เพื่อที่พระเจ้านั้นจะเทพระคุณในเรื่องการนมัสการ แล้วพอผมถามพระเจ้าลึกเข้าไปอีก พระเจ้าให้ผมเห็นเป็นตัวเหมือนกับ เป็นเหมือนตัว P หรือเป็นตัว N หรือนอหนูหรือนอเนนอะไรบางอย่าง ซึ่งผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่พระเจ้าต้องการที่จะอวยพร คุณเล่นดนตรีได้ไหม
เล่นได้ครับ
คุณเล่นอะไร
เล่นกีตาร์ครับ
Prophesy.
ชื่อคุณชื่ออะไร
ชื่อท็อปกันครับ
ท็อปกัน ท็อปกัน ชื่อจริง
ชื่อณัฐพัฒน์ครับ
ราบาคาชันเตเรเบเกเตเรเบเกเต
เอ้เอ้
ผมเห็นในบ้านของคุณน่ะ ผมเห็นผู้หญิงด้วย แล้วบ้านเขาเต็มไปด้วยปัญหา
ใช่ครับ
และคำสาปแช่ง
ใช่ครับ
แล้วนี่คือสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจของพระเจ้าที่พระเจ้าจะรักษาเยียวยาครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นเขาคือเป็นญาติฝั่งไหนครับ
ฝั่งแม่ครับ
เป็นญาติฝั่งแม่แล้วปรบมือพระเจ้าจอมเจ้านาย นอกเหนือกว่าพระเจ้าจะช่วยคุณในเรื่องของพระคุณในเรื่องการนมัสการ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นให้ทุกคนบอกว่า prophesy
Prophesy.
ให้เราบอกว่า prophesy
Prophesy.
ผมเห็นเรื่องของธุรกิจ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการตลาด อะไรเกี่ยวกับออนไลน์ที่คุณจะต้องทำคุณทำอะไรครับ
ใช่ครับใช่ใช่เลยครับ พ่อผมจะเทรดครับเทรดหุ้นครับ
ให้เราบอกว่า prophesy
Prophesy.
แต่มันยังไม่ไปไหนมาไหน
ใช่ครับ
สิ่งที่ผมจะบอกคุณคือ มีผู้ที่พระเจ้าให้มาเป็นทูตของบ้านหลังนี้ ในเรื่องนี้ หลังจากเสร็จ service อย่าเพิ่งไป พระเจ้าจะให้ทูตของพระองค์ที่เป็นคน จะพาคุณไปในที่ที่สูงกว่าเดิม 30 เท่าในพระนามขององค์พระเยซู
อาเมน
เอ้
ให้เราพูดว่าตามผมคือภาษาภาพ
ภาษาภาพ
พระเจ้าบอกว่าให้รักษาชีวิตให้ดี การมีความสัมพันธ์ก่อนแต่งงานเป็นเรื่องที่ ทำลายชีวิตของเราเอง เข้าใจที่ผมกำลังพูด
เข้าใจครับ
พระเจ้าให้คุณรักษาชีวิตคุณให้บริสุทธิ์เพื่อคุณจะได้ถูกตั้งและถูกแยกไว้เพื่อนมัสการพระเจ้า
อาเมน
หยิบกีตาร์ขึ้นมานมัสการพระเจ้าบ่อยๆ คุณชื่อ
ขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
คือ ผมเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับแต่ว่าผมอะ เรียกได้ว่ารู้สึกเหมือนหมดไฟไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ เลยพอมาตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบพระเจ้าเรียกจริงๆครับ
เอ๊ะ ถ้าผมเป็นคุณผมตบมือได้ดังกว่านี้อีก เอ๊
ให้เราบอกว่า prophesy
เอ๊ โอรา
prophesy
เอชาทาดาโบ
ยกมือขึ้นพวกเรายกมือขึ้นมาอธิษฐานเผื่อเขาพระเจ้าลูกขอการอวยพรและการทะลุทะลวงเรื่องการนมัสการพระเจ้า และเราอวยพรทุกสิ่งที่เขากำลังทำเขาจะมั่งคั่งและเขาจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของบ้านเขาที่การทะลุทะลวงเรื่องการเงินจะลงมาสู่เขาและเราสั่งในนามพระเยซูวิญญาณแห่งความวุ่นวายการเจ็บป่วยเหนือญาติที่เป็นผู้หญิงที่ข้าพเจ้าเห็นมีการทะเลาะกันในบ้านเราสั่งในพระนามพระเยซูที่เขาจะเป็นทูตแห่งความสว่างในบ้านหลังนี้เราอวยพรเขาคนนี้และเราประกาศเราไม่ได้ประกาศคำทำนายแต่เราประกาศสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วเราแค่เอามาเผยพระวจนะกับเขาว่าสำเร็จแล้วฟิว เราปรบมือพระเจ้าเราบอก prophesy โรโมคอนเดเรบิช ตอนผมมองเห็นเขาผมถามพระเจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ผมเห็นการโจมตีเรื่องของการเงิน และผมเห็นคุณวิงวอนร้องทูลเพื่อให้คุณถูกปลดล็อกในเรื่องของการเงิน คุณได้ยินที่ผมพูดไหม
ได้ยินครับ
ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้อยู่ในหัวใจของคุณไหมตอนที่คุณอธิษฐาน แต่พระเจ้า บอกว่า นี่คือเวลาที่พระองค์จะให้แม่น้ำที่มีชีวิตนั้นไหลเข้ามาสู่ทะเลตาย และเมื่อแม่น้ำแห่งชีวิตไหลเข้ามาสู่ทะเลตาย
เอเมน
ทันใดนั้นก็มีปลาหลากหลายชนิดแหวกว่ายอยู่ในครอบครัวของท่านในพระนามของพระเยซู
เอเมน
สิ่งที่ผมได้มันผมได้ยินคำว่า new tools new tools ในเร็ววันนี้พระเจ้าจะให้เครื่องมืออะไรบางอย่าง ที่คุณอาจจะไม่ถนัด แต่พระเจ้าบอกว่าให้ลองเปิดหัวใจของคุณในการเรียนรู้ พระเจ้าจะให้คุณมีรายได้เพิ่มอย่างมหัศจรรย์เพราะว่าคุณรักพระเจ้า และคุณก็เป็นนักถวายของพระเจ้าตัวยงหนึ่งคนในบ้านหลังนี้
ฮาเลลูยา
พระเจ้าตรัสว่า
Prophesy.
เพราะเหตุที่เจ้าถวายและเราจำเครื่องบูชาของเจ้าได้ เราจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของเจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ยกมือขึ้นในพระนามของพระเยซู ปรบมือให้องค์พระเยซูคริสต์จอมเท่านั้น
ฮาเลลูยา
รื้อฟื้น การเงินรื้อฟื้นในนามเยซู เราปรบมือดังเท่าไหร่เราก็รับพระพรแบบเดียวกัน เฮ้
Prophesy.
ราบาคาเทเรเมคมเดเรเมชให้เราบอกว่าภาษาภาพ
ภาษาภาพ
ตอนที่ผมมองแม่เนี่ย ผมเห็นคนเข้าเฝือก และผมก็ถามพระเจ้าว่าไอ้ภาพเข้าเฝือกที่แขนมันคืออะไร พระเจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุและความตาย เป็นเรื่องของการเจ็บป่วย และผมไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นผู้ชายในบ้านไหมแต่ผมเห็นแพทเทิร์นเดิมๆที่ มีการลักฆ่าทำลายและมีการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก วิญญาณตัวนี้ที่แม่กำลังเผชิญอยู่ มันเป็นวิญญาณแห่งความตายและเป็นผีโสโครก ที่ตกลงมาจากรุ่นของคุณปู่คุณแม่ได้ยินผมพูดไหม
ได้ยินค่ะ
ผมไม่ได้ว่าคุณปู่คุณแม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นไหม คุณปู่คุณแม่มีทำอะไรเกี่ยวกับ วิญญาณไหมครับ
มีค่ะ
เขาทำอะไรครับ
เขาเลี้ยง เลี้ยงผีโลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เราบอกว่า prophesy
Professor.
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ
มีลูกชายยัง
ไม่ได้แต่งงานค่ะ
ไม่ได้แต่งงานผมเห็นผู้ชายในบ้านเจ็บ บาดเจ็บและเจ็บป่วย และแม้กระทั่งทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณแม่มี ที่อยู่ในหัวใจยังเอาออกไม่ได้คือความกลัว
ใช่ค่ะ
กลัวตาย
ใช่ค่ะ
กลัวเป็นโรคมะเร็ง
ใช่ค่ะ
วิตกจริตว่าจะเป็นนั่นหรือจะเป็นนี่
ใช่ค่ะ
พอแม่อยู่ในบรรยากาศของความตาย
ค่ะ
เหตุผลที่พระเจ้าให้ผมเปิดเผยเรื่องนี้แล้วเรียกคุณแม่ออกมาเพราะพระเจ้าจะปลดเอาวิญญาณตัวนี้ออกไปจากแม่ตลอดกาล
ค่ะ
เอเมน เอ Yeah. เอ้ย
Come on my brother ถ้าผมบอกว่าพระเจ้าพูดได้คุณจะเชื่อหรือไม่ ถ้าผมบอกว่าพระเจ้าได้ยินเสียงของท่านท่านจะเชื่อหรือไม่
เชื่อ
ขยับมาข้างหน้า ยกมือขึ้น เราสั่งในพระนามเยซูชาวนาซาเรต วิญญาณแห่งความตาย ออกมาจากปากของเธอทั้งหมด เราสั่งด้วยสิทธิอำนาจในนามพระเยซูออกมาทางปากทั้งหมดออกมาทั้งหมด ไป ทั้งหมด ไปจากเขาทั้งหมดไฟอะ filled ไปจากเขาไปจากเขา ไปจากเขา ไปจากเขาทั้งหมดไป ลาจากเธอไป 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 ไป ไป ในนามเยซู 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 Leave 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 ไปจากเธอทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมดในนามเยซู ไม่เหมือนเดิม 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 Leave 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 ให้เรายกมือขึ้นมาพูดภาษาแปลกๆราดารามา
โอราคาทาเรเดเฮชาคาราบา เอฟาโรบาฮาชาเทเรฟาโรบาฮาเชเทเร เอฟาโรบาฮาชาคาราบาฮาซาทาราบาฮาเช เอฟาโรบาฮาชาคาราบาฮาซาทาราบา เอราบาฮาซาคาราบาฮาชาทาราบาฮาเซเรเร เอราคาทาราบาฮาซาทาราบาฮาชาคาราบา เอฟาโรบาฮาซา